ประเภทของดนตรีสากล สามารถแบ่งออกได้เป็น 8 ประเภทดังนี้ 1. วงแชมเบอร์มิวสิก 2. วงซิมโฟนี 3. วงป๊อปปูล่ามิวสิก 4. วงคอมโบ 5. วงชาโด 6. วงดนตรีแจ๊ส 7. วงโยธวาทิต 8. วงแตรวง 1. วงแชมเบอร์มิวสิก หมายถึงวงดนตรีประเภทบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่เหมาะสำหรับแสดงภายในห้องโถงที่จุผู้ฟังได้เพียงจำนวนน้อย 2. วงซิมโฟนีออเคสตรา วงประเภทนี้มีขนาดใหญ่ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีครบทุกกลุ่ม ขนาดของวงมีขนาดเล็ก 40-60 คน ขนาดกลาง 60-80 คน และวงใหญ่ 80-110 คน หรือมากกว่านั้น ขนาดของวงจะใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับเครื่องสายเป็นหลัก และผู้เล่นต้องมีฝีมือที่ดี รวมถึงวาทยากรก็ต้องมีความสามารถอย่างยอดเยี่ยม ถ้าใช้เฉพาะเครื่องสายของวงซิมโฟนีออเคสตราก็เรียกว่าสตริงออเคสตรา 3. วงป๊อปปูล่ามิวสิก หรือวงดนตรีลีลาศใช้บรรเลงตามงานรื่นเริงทั่วไป 4. วงคอมโบ หรือสตริงคอมโบ เป็นวงที่เอาเครื่องดนตรีบางส่วนมาจากป๊อปปูล่ามิวสิก อีกทั้งลักษณะของเพลงและสไตล์การเล่นก็เหมือนกัน จำนวนเครื่องดนตรีส่วนมากอยู่ระหว่างประมาณ 3-10 ชิ้น 5. วงชาโดว์ เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก เริ่มก่อตั้งเมื่อประมาณ 20 ปีมานี้เอง ในอเมริกา วงดนตรีประเภทนี้ได้รับความนิยมสูงสุด คือคณะเดอะบีทเทิลส์ หรือสี่เต่าทอง 6. วงดนตรีแจ๊ส เป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าเป็นหลัก เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองนิวออร์ลีนส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ลักษณะการบรรเลงจะใช้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดบรรเลงโต้ตอบกันโดยมีทำนองสั้นๆ บลูแจ๊ส เพลงบลูส์เป็นเพลงเก่าแก่ของแจ๊ส มาจากเพลง สวอตอันโห่หวดหวนของพวกนิโกร เพลงบลูส์มีอายุรวม 100 ปี สวิงแบบนี้กูดแมนเป็นผู้ให้กำเนิดจังหวะนี้ เมื่อก่อนกูดแมนเล่นคลาริเน็ตกับพวกผิวดำ ต่อมาได้แยกออกมาเล่นกับพวกผิวขาวด้วยกัน และเขาได้แต่งเพลงใหม่ขึ้น และได้ให้ชื่อเพลงใหม่นี้ว่า สวิงร็อก ออล ก็แตกแขนงจากแจ๊ส เมื่อราว พ.ศ. 2493 ได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่วัยรุ่นและแพร่หลายอย่างรวดเร็วในอเมริกา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาของเพลงร็อกก็คือ เอลวิส เพรสลีย์ เสียชีวิตเมื่อ ค.ศ. 2520 7 วงโยธวาทิต ประกอบด้วยเครื่องเป่าครบทุกกลุ่ม คือ เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง และกลุ่มเครื่องกระทบ ได้แก่เครื่องดนตรีที่ให้จังหวะทั้งหลาย วงโยธวาทิตมีมาตั้งแต่สมัยโรมัน ใช้บรรเลงเพลงเดินแถวเพื่อปลุกใจทหารในสมัยสงครามครูเสด 8 แตรวง คือวงที่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องทองเหลืองและเครื่องกระทบ แตรวงเหมาะสำหรับใช้บรรเลงกลางแจ้ง การแห่ต่างๆ เช่นในประเทศไทยใช้แห่นาค แห่เทียน แห่พรรษา เป็นต้น